Final round งานแข่ง แวนการ์ดโอเวอร์เดรสนะคะ ระหว่าง ดราก้อนเอมไพร์ บราฟซาก้า และ โอเวอร์ลอร์ดนะคะ เป็นมิลเลอร์ดราก้อนเอมไพร์
อันนี้อันนี้ตัดแล้วเนาะ เอาลูกเต่ากันแล้วนะ
ครับ เริ่มหลังก็ได้ครับ
บางทีอาจจะมีรอบสองก็ได้
ต่ำเตี้ยเหลือเกิน ห้าใบ
อ่าตัดเลย
สามสี่ห้า
ตัดเหลี่ยมๆสี่ใบ
ตัดแบบเรียบๆตัดแบบเรียบๆจะได้เรียบๆก็ต้องเล่นเรียบ
ตัดเหลี่ยมครับ สี่ตัดเหลี่ยมตัดเหลี่ยม
ตัดเหลี่ยมหมายถึงยังไงวะ
มาก่อนถึงก่อนนะครับ
เปลี่ยนสามใบครับ
ๆมาก่อนแล้วก่อน
ครับ
แปด
วิแปด
ยังดียังดี
เป็นสามครับ
โอ้สิบสอง ดับเบิ้ลสิบสอง เอ่อเปลี่ยนสองใบครับ
โอ้
ต้องหาพีจีขึ้นมือ
ไม่ให้
อายา
ไม่ไรเดี๋ยวเรียงเดี๋ยวเรียงฮิวไหมเรียงฮิวไหมเรียงฮิวไหม
เนี่ยครับ
เริ่มเลยนะครับ
ครับ
สไลด์เอครับ
จังหวะนี้แหละ
เราก็ตัดเหลี่ยม
ส่วนหนึ่ง
ตัดเรียบๆอีกรอบ
ชิงมือหนึ่งใบ
เดี๋ยวมาที่แบบ มันใช่ปะนะ
มาเดี๋ยวจับให้เปิดเจ็ดหากูบาทให้
จบเลยครับ
อุกกาบาตเจ็ดใบเลยได้ไหมครับ
เริ่มเทิร์นจั่วครับ
จัดไป
ผมยิ้มเลยนะ
มาเริ่มทำจั่วทิ้ง
ทิ้งมือหนึ่งครับ
เล่นปุ๊บต่างหาก
มโนการครับสกิลโซบัสหนึ่ง
ตัวแสงอ่ะทิ้งเลย เอาเปิดก่อนครับ
เซอร์ โอ้ย
โอ้ยมันผมลูกเดียวพอ
เอาไว้ยำปูขึ้นมือครับ
ไม่ไม่เจอลูกเดียว
อ๋อเรียกว่ากั๊ก
ไม่ไม่เจอลูกเดียวครับ
อุ้ย
นี่ครับ
พีจีครับพีจีพีจี
ตัดเรียบเดียว
ตัวเริ่มครับตัวหนึ่ง
ยังไม่ได้จั่วเนาะ
อืมแปดเข้าเลยครับ
แปดเป้าแปดเป้า
จั่วแสงครับ
คีย์ครับ
มันมันแปะอยู่แล้วครับไม่แปะผมเล่นไปแล้ว
ครับกิวเกณฑ์หนึ่งครับ
อ่า
แต่ดอครับ
อะไรที่ไม่ใช่ทิปผมทิ้งหมดแหละ
ทิ้งครับ
ครับ
ไลท์
ไปเลยครับ
เข้าโซ่สกิลเคาน์เตอร์บันหนึ่ง
ใจเย็นใจเย็น
ปล่อย
หาเกตหนึ่ง
คีออแวนครับแย่
ไปไปบ่ได้
เทพสั่งการในเด็กครับ
พีจี
คือสลาอะไรเนี่ย
ทำไมไม่ออกยูทูอะไรอย่างเงี้ย
จุเอาพีจีขึ้นมือครับ
ตัวหนึ่งครับตัวหนึ่ง
โอ้ไม่ดีเลยไม่มีดีเลย
โอ้โห ห้าพันครับ
เฮ้ยจะเป็นตัวโหด แวนต้องเอ็กซ์ลอตก่อน
เก้าพันครับ
ต้องเป็นตัวนี้
ไม่ทำอะไรได้เลย
แบนเท่าไหร่ครับ
เมื่อตีทิ้งหนึ่ง
แวนสิบแปดฮิตเทค
เรียงไว้บนหรือล่าง
ฮิตตัวนี้ระเบิดหงายแดมจั่วระเบิดหงายแดมจั่วอันนี้ระเบิดจั่วระเบิดหงายแดม
วันสิบแปด
เรียงมาอย่างนี้
สองหมื่น
สองหมื่นเลย เอาไปสองสามเลยครับ
โอเค
แวนผมอ้าแขนรับครับ
มาแจกรับ ที่ครับโอนแวนเลย
เริ่มแวนการ์ดครับ
ข้างนั้นให้ห้าพันครับ
ตาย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 
อันนี้สิบแปดครับ
เข้าเลยครับ
ทิ้งครับ
คีครับคีออแวนครับ
โอ้ my god
ไหลครับโซสามตัวหนึ่งครับกันห้าพัน
ใช้สองตัวนี้ครับระเบิดหงายแดมแล้วก็จั่วจั่ว
ครับ
มากับ
แต่ก้อนหินไหน
ทันจั่วครับ
หาผมอย่างนี้
หาอย่างนี้
แปดครับ
แน่นอนรออะไร
ยิงโล่ครับ
ผมคอตัวโกงเลย
อุ้ย
หยิบกลับขึ้นมือครับ
ทำอะไรได้นี่
ฮิตอะไรก็ตามครับเอาอุกกาบาตในดอกหรือในเด็กมาแปะ
สิบครับ
โอเวอร์เข้าครับ
ตัวโกงเลย
อุ้ยน่ากลัว
อย่างนั้นก็หมื่นเรียเลยครับเดี๋ยวตัดเศษหนีผม
มาเทิร์นครับ
อ๋อกินอะไรก็ได้อ้าวเลย เดินแปด
ชี้
คุณจะตัดเศษหนีผม อยู่ด้วยกัน
อ่ากด skill ครับโซบาสบวกห้าพันทั้งคู่
ครับ
ไปเลยครับสิบห้าโง่เลย
สิบห้าปล่อยเลย
ยี่สิบหกฮิตเทคครับฮิตลุกได้
คิโอแมน
พีจีครับ
ผ่านเลยครับผ่านเลยผ่านเลย
แต่กระจวดได้เวลาแล้ว
ข้างนั้นเท่าไหร่ครับ
อันนี้สิบห้าครับ
ทิ้งไปเลย ไหนเช็คหน่อยสิ
จีให้เป็นหอกครับ
อ่า
ครับเช็คครับ
เราซัพพอร์ตแปลกๆ
ฮิวครับฮิวไม่ได้พลังทาง
ครับ
ยี่สิบห้าแล้วครับ
ไม่ไม่เอาฮิวฮิวนะ
สองหมื่นครับ
เสร็จแล้วครับ
เอ่อ
ทิ้งทิกมูลครับ
มีคนหลบมีคนหลบลิขสิทธิ์
ใส่หอกครับสกิล สกิลแวนครับ
ไอ้พอซ้ายแหละ
แต่พอซับมันหลบลิขสิทธิ์นะ
หงายแดม
เช็คอีกรอบครับ
โล่ครับ
เหมือนเดิมไหมล่ะ สิบสาม
สองลูกครับ
คอครับ
โอนแวน
จะบอกนะคีคีน่ะ
สกิลแวนครับ
ไปสอนแล้วตรงนี้
โซบาสอง
ขอแถวหน้าสองหมื่นพลังให้ไซออน
ยิงแถวหน้าครับ สกิลคนนี้ครับคาราบัสหนึ่งยิงแถวหลังครับ
สองดาเมจ
สองแดม
ไม่สามครับอ๋อสองสองสอง
สองสองสอง อันนี้สี่หมื่นสาม
หมื่น
การเป่า นี่หงายแดม
สี่หมื่นแปดสองคีครับ
มือเหรอ
พีจีครับทิ้งเป็นฮิวครับ
หกใบ
ทูนได้ครับ
หงายแดมโอ้ยเหลี่ยมซะนะ
สิบยี่สิบครับ
ยี่สิบเนาะ
ครับ
มือกี่ใบแล้วครับ
ได้ครับเดี๋ยวผมเช็ค
หกใบครับ
เหลือหนึ่ง damage ไลท์ครับ
ตอนนี้แหละ
หมื่นห้า
คิว
ผ่านเทิร์นครับ
ไลท์ครับ พอครับ
เรียกสนาเกียร์ครับ ปวดอะไร
อันนี้รู้ skill ไหมครับ
ก้อนหินจากต่างโลกนะ
ครับอ๋อยังครับ
อ่า skill อันนี้บอกว่าถ้ามีร่างแรกใน soul ตัวมันจะบวกห้าพันแล้วก็ตอนลุกมาปกติลบหนึ่งได้แต่ถ้ามีร่างแรกใน soul จะไม่ลบได้จะเหลือสองได้เท่าเดิม
อ่าแต่ไม่มีเทค
ใช่เอาเข้าไป
ห้ามกันใช่ไหมครับ
อ่าไม่มีครับอันนี้ไม่ไม่ต้องฮิตก็ลุกได้ครับ
อ๋อ
เล่นแบบมั่นใจ
อันนี้แค่สิบแปดครับตี van ครับสองได้
ไปเลยครับห้าลูก
บัว
สิบแปด
มา
กินเลยครับ
อันนี้สิบห้ายิงได้
จีนะครับ เช็คไม่มีครับเช็คชี้ครับ
สิบแปด
เอ่อ
แป๊บนึงนะครับ
มองข้างนี้หมดเลยครับ เพราะผมต้องการ สามหมื่น เออสามหมื่นสาม
สามหมื่นสามที่
เฮ้ยเออใช่ใช่ครับใช่ใช่
สามหมื่นสามครับ ตีเปล่าตีเปล่า
ตี ตีอากาศครับ
ทีเดียวใช่ไหมครับ
อันนี้
ทีเดียวครับ
ทีเดียว
เอาเออใช่ใช่ใช่อันนี้
เข้ามาเลยครับ
โอ้ยบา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 ยไปไปไกลเรื่องไหนดี
หนึ่งได้ไหมนะครับ
บายโซนเออ
อันนี้แล้วกันครับ
กดเขาจะบาร์ครับ
นี่มือกี่ใบครับ
ครับ
สองสี่หกเจ็ดครับ
ทำไมมันเยอะจังวะ
เข้าโซ่
ก็ผมปล่อยขนาดนี้ไม่กันเลย
ลุกขึ้นมา
เจอโซน่าครับ
อ่าสิบแปดเท่าเดิมครับสองได้
เจอเจอครับ
พีจีครับ
อุ้ย
โอเวอร์
เช็คไม่ตัวเล่น
เช็คก่อนเช็คก่อน เลี้ยงไว้
ข้างนั้นเท่าไหร่นะครับ
สิบห้าครับตอนนี้
ขอครับ skill soul blast หนึ่งครับ เปิด top ขอครับ skill ครับ counter blast ครับ
วัดหนึ่งครับ
หาหามาเพิ่มใหม่ครับหามาเพิ่มใหม่
ต้องปิด turn หน้าแล้วสินะ
อืม
ต้องปิด turn หน้าเหรอเนี่ย
ไม่นักกุ้งกิ้ง
ขอดูหลุมเลยนะครับ
skill van เลย
แปะอะไรไหมครับ
counter blast ครับ soul blast ครับ
หรือจะแปะทิป แปะทิปหรือจะแปะของ
แปด front ครับ
ที่เป็นคีย์ครับ
โอเค
แล้วเอาแรงซะด้วยสิ
จี
ยี่สิบสามครับ
คีคีออกข้าง
perfect เลยครับ ไม่เสี่ยง
อันนี้จะอยู่ที่ยี่สิบห้าเขาจะบ้านหนึ่งยิงหลังแวนครับ
หนึ่ง
ยี่สิบห้าสองคีครับขอหมื่นห้า
ปัดพลังให้พี่ดำ
ใช่แล้วครับ
เฮ้ยมันบอดดี มันบอดดีซะด้วย บอดของจังเรา
หนึ่งหมื่นสองหมื่น
คอครับ
สามหมื่นสามหมื่นแปดอันนี้
ใส่ดาบครับ
สี่สามอ่ะสามหมื่นแปดเอ้ยสี่หมื่นก่อน
สกิลครับโซบัสหนึ่ง
ขอสามหมื่นครับ
แวนครับโซชัสหนึ่ง
ต่อเยอะซะด้วย
เช็คมูลครับงานหนึ่งแดมครับ
อันนี้ขอ สามหมื่นห้า
ให้นี่เลย
เอกแวนครับโซบัสสอง
ยิงให้หงายเดียว
ไม่ครับน้ำเมจไม่มีครับปล่อยไม่ได้
ข้างนี้ครับคาราบัสหนึ่ง
ลาก่อนพวกเธอทั้งสองลาก่อน
เพอร์โซนาอะไรครับตัวหนึ่ง
กดข้างเดียวครับ
อันนี้ไม่ได้เพลเนาะ
ไม่ได้เผลอครับสี่สิบแปด
ลูกใหญ่หนึ่งครับลูกเล็กหนึ่งแล้วกัน
ฮิวครับพลังข้างนี้
ไม่ไม่ช้าครับจั่วอย่างเดียวนะ
เฮ้ยหรือไม่ทำอะไรเลย
ไม่เอาดีกว่าครับเดี๋ยวตาย อันนี้เพอร์โซนาตัว
โอเคครับอันนี้
เฮ้ย
ยี่สิบ
ยังดี
คู่รู้
พลังแวนครับ
ผ่านไปครับ
ลาก่อนเดี๋ยวตายรอ
ใช่ใช่ผมปาห้าลูกครับ
ตายรอ
ไม่ไรครับ
ห้าลูกเลย
สิบแปดครับ
มาครับสิ่งนั้นแหละ
ปล่อยครับ
ปล่อยเลยเนาะ
ครับ
ห้าลูกนะ อันนี้ลูกลูกใหญ่หมดแล้วนะ
ทิ้งไอ้หมวยไปเลยครับ
โอเวอร์ครับโอเค
เช็คเลย
พลังแวน
คิดครับ
ข้างละสอง ให้แดมป่ะ ให้แดมพีจีแล้ว สองข้างเข้าไหม
เข้าครับเพราะโฆษณา
โอเคสองหมื่น
เรียเลยครับ
สอง
ยี่สิบ
ไม่สาม
มันไม่สวยเลยเนาะ ไม่สวย สองหมื่นสองหมื่น
ใช่ โอเคครับ
สิบแปดครับ สี่ข้าง
ปล่อยเลยครับ
ใช่ครับ
โอเค
คือ
คนละสองตัวจบ
เวนครับ
จั่วครับ
สองหมื่นเออลืมเลย
สามแปดสองไปสาม
ครับผ่านเลย
ใจเลยจั่วเฮ้ย
ใส่ดาบครับ
โซน่าครับ
โซบัสหนึ่ง
มันขึ้นมา
สกิลแบง
จังหวะนี้แหละไอ้หมวย
พอครับ
ไอ้หมวย ทิ้งหนึ่ง ทิ้งไปเลย เช็คสอง
สี่สิบแปดครับ
อันนี้เดียวทีเดียว
ทีเดียวครับ
เปิดโหดด้วย หายแล้วเปิดเนาะ
เออ
สิบแปด
สกิลแมนคอร์บาร์หนึ่งโซบาร์หนึ่งเวลาเซตกล่อง
สกิลครับคาราบาสอง
เอาฟอนต์ด้วย
โคตรเกลียดเลย
หนึ่งแดมครับ
คอ ยี่สิบสาม
ยืนสามสาม
สามสาม
ได้การันตีฟอนต์แน่นอน
ยี่สิบห้า
ก็การันตีต้องการสองครับสามไ
ผ่านเทิร์นครับ
ไม่ไหล
กันแวนแล้วข้าง
การ
โอ้ยไม่มีอะไรเลยสิบแปดแล้ว ไม่มีอะไรเลยตัวเล็กก็ไม่ไม่ไม่น่าทิ้งเลย
สิบแปดใช่ไหมครับ
ใช่ครับสิบแปดสองไดลุกลุกได้เหมือนเดิม
ชี้ให้ตัวนี้สีเหลืองแล้วกันแทนคี บอดครับ หนึ่ง
นับนับชี้ให้ก็ได้
ได้สิ
สี่หมื่นหก อันนี้ห้าหมื่น
ชี้ออกไปสี่ใบ
เหลืออีกสี่
ต้องมาฮิว ตอนนี้แหละ
ครับดอครับ
ไม่จับมือแล้วผมไม่ได้เซ็ตกล่องเลย
เป็นวลีเด็ดติดกองไปเลย
มารีเด็ดเด็กนี้ไม่ได้เซ็ตกล่อง
โอ้ไม่นะโอ้ใจโกง
แล้วร่างสองมันหายไปไหนหมดวะยังไม่ออกจากเด็กเลย
เข้ามาเลยครับ
เข้าเลยเนาะ
เข้ามาเลยครับ
นี่อ่ะเจอละ อ่ะ
อ่าแดมเดียวครับทิกมูลครับ
skill ครับ counter blast ครับทิ้งหนึ่งก่อนแล้วก็
ครับทางขวาทางขวาขึ้นมือพี่
ทิ้งนี่เลย
ไม่ได้พี่เขาโตอ่ะ
สิบแปดเท่าเดิมครับสองได้
ยี่สิบสาม สามสามสี่สามครับโอเวอร์เข้า
สี่สามมีแล้ว
โอเวอร์เข้า
อ่าเชิญเลยครับ
พอมาแล้วมาเยอะเชียวนะ
เออก็มันอยู่ใกล้กันแล้วแหละ
ยังไม่มีด้วย คอทับครับ ติดออกครับคาราบันหนึ่ง สกิลเวนครับโซซัสหนึ่ง คอทับครับสกิลหมายหนึ่งแดมครับ
ตีไง
เชื่อกูแตกก็ได้
ตีแถมอีกทีนึง
รอบแรกเจออุกกาบาต
ตีข้างไปไม่เหลือเฮียเลย
แตกเลย รอบสองเจออุกกาบาตโม่โม่ของเขาตาย รอบสาม
คอครับ
อะไรดีนะ อะไรดี
เทคแวนครับโซบาสองบวกคีครับ
เรียกคอมาสามใบ
สี่สิบแปดครับสองคี
แต่ดู รอบสี่ โดนโอเวอร์สดตาย แล้วก็มาเจอพี่นะ
โอ้โห สิบห้ายี่ห้าสามห้าครับ
อีกครั้งแหละ
เอ่อไม่เข้าแล้วครับ
สี่สามครับ
ผ่านเทิร์นครับ
โฆษณาอะไรครับ
ตาที่เราผมไม่ได้เผลอ ตาที่เราไม่เกตสามครั้งแรก อันนี้เผลอครั้งแรก
ตอนนั้นขออนุญาตยายนะครับ
ครับครับ
ไม่มีอะไรโอเคโฆษณามา ยี่สิบแปดสาม สามสิบหกครับฮิตมีฮิตเทคครับฮิตตัวนี้กับตัวนี้ อันนี้หาหน้าแวนอันนี้หงายแดมจั่ว
ตอนนี้ที่กองมากี่ใบแล้วครับ ขออีกรอบ
หนึ่งสองอ่าหนึ่งสองสามสี่สี่นะครับ ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบ สิบใบครับ
คีน่าจะหมดแล้วเขาเพิ่งได้ไปเทิร์นเมื่อกี้
เอาเลยไหมแวนบินเลยไหม
แวนเท่าไหร่นะครับขออีกทีหนึง
อ่าสิบแปดยี่แปดสามหกครับ
สามหก พีจีก่อนครับ
ปล่อยเลยครับ
คาตบัต
เป็น อ่าพลัง
พลัง
หน้าบวกสองหมื่น
อันนี้จะเหลือยี่สิบแปดครับ
แถวหน้าบวกสามหมื่นเพราะว่าคอน
มีฮิตเทคตัวนี้ครับ
เหมือนเล่นผิดเลยฮะ
อะไรนะครับ
เหมือนเล่นผิดเลยนะเอ๊ะ ทำไมเราไม่ปล่อยรอบแรกอะ นับกองหน่อยได้ไหมครับ
อะไรนะครับ
นับกองหน่อยได้ไหมครับ
สองสามหกแปดครับ
แปดใบ
จะเหลือหกใบ
โอเวอร์ยังเหลือด้วย เข้าอะไรครับ
อะไร
เข้ามาเลยครับ หนึ่งแดง
เดี๋ยว
ชี้พลังแวนครับ
ขอคิดแป๊บนะครับ
ครับ
ปวดจะปวด โง่ชิบหายเลยวะ
ไว้เล่นกันอีก
ครับผม
งงเหมือนกัน
จะเลิกเล่นแล้วครับ
ไม่ไม่ระเบิดครับ
ครับ
อันนี้จะเป็นยี่สิบเก้าแวนครับ
โล่ครับ
เอไดโมนพอไม่กินเรียนซ้ำ
มือเหลือกี่ใบครับ
สามหกเจ็ดใบครับ
ออกครับ แวนนะครับ คอครับ
ขอนับกล้องนะครับ
ครับ สี่ใบ
ไอ้เหี้ยคิดไปมองฟอนด้วย
อ๋อยังเหลือด้วย
หัวเลยว่ะเฮีย
เมื่อกี้โรเวอร์ เอ๊ะ
กูเจอกูบา
เฮ้ยแต่คนนั้นเขาแบกเลยผม ตีแพงแบกเลย
เก้า ใบ สิบเอ็ดใบ
เรื่องที่แล้วมันไม่ จะปล่อยอยู่
แรงมากมาก
เดือนแรก
สี่สิบแปดครับ อ๋อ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 
สี่สิบแปดนะ
อ๋อไม่ได้สี่สิบแปดครับทีเดียว
ขอคิดครับ
มันเป็นการลงพิเศษ เออ
มือเหลือห้าใบ
ครับ สิบห้ายี่สิบห้าสามห้า สามสิบห้าครับ
เท่ากันเนาะ
เท่ากันครับ
ขอคิดแป๊บ แปดเก้า สิบ เอ็ดสิบสองสามสี่ เดียว ไม่ไรครับ
ครับ
สิบเจ็ดอ่ะ อันนี้ อันนี้สิบแปดแวน
พีจีครับ
พลัง พลัง สามสิบห้าสองคีแวน
โลยี่สิบสามครับ
ขออีกหมื่นห้าครับ
หมื่นห้าครับ พอครับอุ้ยอุ้ยอุ้ย พอครับ
แปด
สิบแปด สิบสามยี่สิบสามสามสามสี่สามครับ
สี่สาม สี่แปด
สี่สาม
ปล่อยเลยครับ จบเลยครับแล้วก็
จบเลยครับ
ตายครับ
ขอบคุณครับ
จบแล้วนะ